สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยะสมานะคะ ปิยะสมากิระสัทธานนท์นะคะ ก็เพิ่งจะจบไลฟ์ฟัง เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่จบไลฟ์ฟังซูม ฟังซูมตั้งแต่9โมงนะคะ เพิ่งจะจบเมื่อตะกี้นะคะ ปิดก่อน <laughs> เห็นอุปกรณ์การแสดงนะคะ จบก่อนให้ปิดก่อนเห็นอุปกรณ์การแสดงนะคะ ซึ่งกินแล้วเมื่อเช้าก็วางไว้นี้เพราะว่านั่งรีดผ้านั่งรีดผ้าไปด้วยแล้วก็นะคะ ฟังซูมไปด้วยนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะข้าวเคอร์ก็วิ่งแวะแป๊บหนึ่งยัดเอา <laughs> ยัดเอานะคะ แล้วก็อุ้ยทุกคนใครที่เข้าฟังนะ เป็นอะไรที่คีย์แพงมากๆบอสทั้ง 5 ออกมาให้เทคนิคการขายดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโพสต์ยังไงทำคลิปยังไงทำสินค้ายังไงวางยังไง เขียนคอนเทนต์ยังไงอะไรคือแบบดีมากนะคะ ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบรนด์กำลังจะไปไกลมากๆ สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ เสียดายจัง <laughs> นะคะกำลังที่ <coughs> แบรนด์เรากำลังเติบโตมากกำลังจะเข้าไปเป็นโฆษณาที่อยู่ใน Workpoint ทุกคน แล้วก็ทุกรายการทุกรายการเลยไม่ว่าจะเป็น <laughs> เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ <laughs> ไม่มีความคิดดูนะ ไอ้ตรงนี้สีหนึ่งนะ ตรงนี้สีหนึ่งแล้วตรงนี้สีหนึ่งคือในห้องเนี่ยมีผ้าม่านสามสี <laughs> มีผ้าม่านสามสี คือห้องเนี้ยเป็นแบบว่าไม่ได้นอน ไม่ได้นอนห้องนี้นะคะ ห้องนี้เอามาไว้แบบว่ากลางวันกลางวันอะไรอย่างเงี้ยกลางวันกลางวันมันนอนเล่นมาอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็กลางคืนไปนอนอีกห้องนึงนะคะกลางคืนไปนอนที่ห้องหนึ่งนะคะ ใช่ใช่กรี๊ดมากทุกคน คือแบรนด์อะแบรนด์แบบว่าก้าวไกลมากจะกำลังจะเข้าไปอยู่ในช่องวันทุกคนแล้วก็อะไรนะคะ Workpoint รายการ Workpoint จะเข้าไปโฆษณาทุกรายการไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ หัวท้ายตายก่อนเหรอ แล้วก็อะไรนะร้องข้ามกำแพงเนี่ย แล้วปุ้ยก็ชอบดูร้องข้ามกำแพง แล้วก็ I can see you voice อย่างเงี้ยทุกคน โคตรดีอ่ะ เออ โคตรดีอ่ะ แล้วบอกว่าทุกคนเชื่อไหมว่าบอสอะแม่ทัพแม่ทีมที่เขาเข้ามาพูดให้เราฟังอะเขาไลฟ์จากห้องที่ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มีบ้านราคา6ล้านแล้ว เออ ตอนนี้มีบ้านราคา6ล้านแล้ว แล้วคิดดูนะ ปิยสมาเป็นหนี้เกือบแสนนะ ปิยสมาเป็นหนี้เกือบแสนตั้งแต่เดือนกุมภาทุกคนกำลังจะปลดหนี้กำลังจะปลดหนี้ด้วยแบรนด์โบต้าพีนะ เกือบแสนนะ กุมภาใช่ไหม เราไม่นับนะ เราไม่นับมีนา มีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา5เดือนทุกคนขายโบต้าพีมา5เดือน ปุ้ยกำลังจะปลดหนี้ที่ปุ้ยมีอยู่เกือบแสน ปลดหนี้ที่มีอยู่เกือบแสนแล้วทีนี้หนี้เกือบแสนเนี่ยเอามาทำอะไรเอามาลงโบต้าพีทุกคนปุ้ยไปเอาเงินมานะไปเอาเงินมานะคะ มาลงทุนกับแบรนด์โบต้าพีแล้วทีนี้ทำไมปุ้ยถึงกล้าเอามาลงทุนเพราะปุ้ยเชื่อมั่นในแบรนด์ปุ้ยเชื่อมั่นในท่านประธานว่าแล้วแม่ทัพแม่ทีมปุ้ยไปสัมมนามานะแล้วแม่ทัพแม่ทีมออกมาพูดเฮ้ยเขาทำได้ทุกคนเขาทำได้เขามีบ้านได้เขามีรถได้เขาปลดหนี้ได้ทำไมปุ้ยทำไม่ได้ ทำไมปุ้ยทำไม่ได้เอาเลยปิยสมาลงทุนเลยค่ะเกือบแสน เกือบแสนนะลงทุนเกือบแสนนะ แล้วเนี่ยแหละภายในเดือนนี้แหละคือตอนนี้เราเก็บได้ 50,000 แล้วนะเก็บได้ 50,000 กว่าแล้วประมาณ 51,000 ก็เหลืออีก สวัสดีค่ะพี่มนหนูชิงไลฟ์ก่อนพี่มน <laughs> รีบไลฟ์รีบไลฟ์ที่รีบไลฟ์ไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวลืม อย่าให้ผ่านไปมากกว่านี้เดี๋ยวลืมว่าคือไม่ได้จดใช้จำปุ๊บโพสหน้าเฟซจำปุ๊บโพสหน้าเฟซแล้วเราก็มีลูกลิง2คนเดี๋ยวเตรียมข้าวให้กินตอนกลางวันนะเตรียมข้าวให้ลูกกินวิ่งไปปั่นผ้าแล้วก็รีดผ้าด้วยฟังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยรีบไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะลืมนะคะซึ่งโหยจริงๆทุกคนนาทีนี้ไม่มีอะไรปังไปกว่าโบต้าพีอีกแล้วทุกคนถ้าถามว่า มีเงินมากกว่า1ช่องทางดีกว่าไหมดีกว่านะเราได้รับเงินเดือน ขอบพระคุณมากค่ะเราได้รับเงินเดือนประจำแค่เดือนละครั้งใช่ไหมเดือนหนึ่งอ่ะตันนะเดือนหนึ่งอ่ะออกมาครั้งเดียวมันตันนะคะทุกคนมันไปไม่เป็นเราอยากได้อะไรเราก็ไม่ได้เราต้องรออยากได้อ่ะของอันนี้หมดรอเงินเดือนออกเมื่อไหร่ละสิ้นเดือนใช่ไหม แล้วเรามาอยู่กับโบต้าพีอ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่มน <laughs> เดี๋ยวลืมเป็นโรคอัลไซเมอร์แก่แล้ว <laughs> นะคะ ทีนี้ ลืมแล้วเห็นไหมเห็นไหมถ้าแวะข้างทางนะลืมว่าจะพูดอะไรในหัวแวะข้างทางไม่ได้เลยปิยสมาหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะหมดแล้วกินดีมากกินดีมากๆนะคะกินจนหมด กินคนเดียวนะคะซึ่ง ถ้าแล้วเรามาอยู่กับโบต้าพีใช่ไหมเรามาอยู่กับโบต้าพีอ่ะเรามีรายได้เข้าทุกวันวันละพันสองพันอย่างไม่ได้เลยก็พันกว่าใช่ไหมก็ซื้อโปรไปอ่ะโปรหนึ่งอ่ะสองชุดมันก็1,118 บาทโอ้โหวันละพันเดือนเท่าไหร่ทุกคน วันละพันได้เดือนเท่าไหร่ ใช่ไหมทุกคน เนี่ยอย่างขี้หมูขี้หมาก็ได้แล้ววันละพันส่งของทุกวันอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วคิดดูนะ ถือเราอะมีอย่างเดียวเลยมีใจอย่างเดียวนะมีใจอย่างเดียวยังไงคุณก็ไม่ไอ้นี่คุณก็ไม่เขาเรียกอะไรล่ะคุณก็ไม่จน ขยันขยันเท่ากับรวยทุกคนจริงๆมาอยู่ด้วยกันแล้วคุณโชคดีขนาดไหนที่ ท่านประธานวางการตลาดให้คุณได้ขนาดนี้ แล้วไม่มีกั๊กสอนทุกอย่าง สอนแม้กระทั่งผู้ชาย สอนแม้กระทั่งเรื่องการใช้ชีวิตคู่ สอนแม้กระทั่งความรัก มีปัญหาอะไรถามบอสไอ้ถามท่านประธานได้ว่าโอ๊ยอยากปิดจ็อบลูกค้าแบบนี้ทำยังไงอ้าว เห็นไหมท่านสอนท่านประธานสอนเราทุกอย่างทุกคน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเลย คุณไม่ต้องห่วงเลยนะ ถ้าคุณมาอยู่แบรนด์นี้ คุณไม่ต้องห่วงเลยว่า เฮ้ย ฉันจะขายได้ไหม ฉันจะขายได้เหมือนคนอื่นหรือเปล่า คนอื่นเป็นหน้าม้าหรือเปล่า ไม่มี แบรนด์นี้ไม่มีหน้าม้านะจ๊ะ แบรนด์นี้ไม่มีหน้าม้า แล้วทีนี้ถามหน่อยว่า ปุ้ยจะรวยคนเดียวก็ได้ไหม ก็ได้นะ ปุ้ยจะรวยคนเดียวก็ได้นะ ปุ้ยไม่ต้องมาชวนใครมาอยู่เป็นแบบขายกับเราก็ได้นะ ถามว่าได้ไหม ได้ พี่ปุ้ยอยากเป็นตัวแทน ไม่เอา อยากรวยคนเดียว อ้าว ใช่ปะ แล้วปุ้ยไม่อยากรวยคนเดียว ปุ้ยไม่อยากรวยคนเดียว ถามหน่อยขายปลีกกับขายส่งอ่ะ ขายปลีกกับขายส่งอันไหนได้กำไรมากกว่ากัน ขายปลีกใช่ไหม อย่างปุ้ยเปิดเรท100แล้วปุ้ยขายปลีก ปุ้ยจะได้กำไรตั้งเท่าไหร่เนี่ยตั้ง590ขายคนเดียวขายปลีกตั้ง590ทีนี้ได้กำไรไหม ได้กำไรมาก แต่ไม่อยากรวยคนเดียวทุกคน ไม่อยากรวยคนเดียว ทำไมปุ้ยต้องโพสต์ว่ารับตัวแทน แล้วทีนี้กำไรอ่ะอาจากสมมติว่าแทนที่ปุ้ยจะขายปลีกซองหนึ่ง590หูได้เปิดเรทมา101ซองหนึ่งได้ตั้งเท่าไหร่100กว่าบาทโหฟินมาก แต่ปุ้ยเปิดเรท100มา แล้วมีคนมาอยากอยู่กับปุ้ยเปิดเรท20 50เนี่ยกำไรปุ้ยก็ลดลงน้อยลงใช่ไหม แต่ทำไมปุ้ยเต็มใจทำไมปุ้ยมีความที่ยินดีที่ให้เขามาอยู่กับเรา เราทุกคนอยากมีเงินเยอะ อยากมีเงินมากกว่า1ช่องทาง ปุ้ยก็เหมือนกัน ปุ้ยก็อยากมีเงินมากกว่า1ช่องทาง ทีนี้ถามว่าถ้าเรารวยอะใครมีความสุข เราคนเดียวไหม หรือพ่อแม่หรือลูกหรือครอบครัว นะคะ เพราะฉะนั้นปุ้ยไม่อยากมีความสุขคนเดียว ปุ้ยอยากให้คนที่เขากำลังแบบว่า เฮ้ย ฉันมีรายได้ทางเดียวอะ ฉันกำลังหาแบรนด์อะไรดี ฉันมีงบอยู่เท่านี้ ฉันอยากสร้างเงินล้านจังเลย ซื้อโปรค่ะ ซื้อโปรค่ะ 880 บาท ลงทุน 1,000 บาท ลงทุน 880 บาททุกคน หรือ 1,000 เนี่ย 1,180 บาทนะ ลงทุน อ่ะ ถ้าไม่มีเงินไม่ถึงพันอ่ะ ถ้าคู่นี้ก็จะ 870แต่ถ้ากาแฟอย่างเดียว 880 คุณจะเล่นตัวไหน ถ้ายังไม่มีทุนเล่นตัวไหน เอาแบบว่า เอาโปรไปก่อนเลย แล้ว โพสต์ pre-order เหมือนปุ้ยเริ่มต้นจาก pre-order นะคะ ไม่มีของที่ตัว ปุ้ยไม่มีของที่ตัวนะ มีแต่ของที่ซื้อมากินเท่านั้น คือตอนนั้นปุ้ยซื้อคู่นี้มากิน ซื้อแล้วก็โพสต์เอา โพสต์เอา วัดเอวเอา อุ๊ย ฉันเกงหลวมจังเลย ฉันนู่น ฉันนี่ ฉันแบบว่า อุ๊ย ขอบคุณโบต้าพี แต่ตอนนั้นน่ะ 1 ปีที่แล้วอ่ะ คนยังไม่ค่อยรู้จักโบต้าพี แล้ววินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไปทุกคน ทุกคนจะรู้จักโบต้าพีแล้วนะ รีบเข้ามานะทุกคน รีบเข้ามาขาย รีบเข้ามารวย รีบเข้ามาเป็นตัวแทน รีบเลยนะคะ ลงทุน 1,000 บาท ลงทุน880 บาท หรือลงทุน 870 บาท 860 บาทอะคู่เนี้ยโพสไปเลย โพส pre-order ไปเลย ให้ปุ้ยส่งให้ แล้วก็เก็บกำไร เก็บกำไรมาเปิดบิล 20 20 ทุกคน ปุ้ยทำแบบนี้ ตอนแรกปุ้ยก็ไม่กล้า เคยไม่กล้า กลัวทุนจม ขายได้เหรอวะ ขายจริงได้ดีเหรอ เราพูดไม่เป็น เราก็โพสต์ไม่เป็น ไม่ชอบถ่ายรูปตัวเอง เนี่ย ทุกวันนี้เปิดบิล 100 แล้ว 100 ร้อยแล้วนะ ทุกคน เห็นไหม ไม่ต้องกลัว ปุ้ยเคยผ่านจุดกลัวมาก่อน ปุ้ยเคยผ่านจุดกลัวมาก่อน ขายได้เหรอ มีเพื่อนเดียวๆ มีเพื่อนร่วมกับพี่ฝนทั้งนั้น ใครจะมาซื้อเรา เนี่ย แต่ว่าวันนี้ทุกวันนี้ถามว่าขายได้ไหม ขายได้ ขายได้ทุกวันด้วย ทั้งนัดรับ นะคะ ทั้งนัดรับ ทั้งส่งเมืองเกิงเมืองการ ขอนแก่น ระยอง ชลบุรี ไปนะ ไปหมดเลยนะ กรุงเทพไปหมดนะคะ ทุกคน นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหยุด สรุปว่าขาย สรุปขายได้ ใช่ค่ะ สรุปขายได้ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวนะคะ ทีนี้ขายแบบไม่ขายเป็นยังไง ทุกคนจะกลัวการขายของ เราเคยไหม มีแบบว่า เฮ้ย คนนี้ทักมาต้องขายของเราแน่เลย เคยเป็นไหม ใช่ เพราะว่าปุ้ยเป็นแบบนั้น แล้วปุ้ยก็จะไม่ยัดเยียดใครด้วย ปุ้ยจะขายแบบนี้แหละ จะขายแบบนี้ แล้วจะเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหา แต่ว่าทุกคนจะแอนตี้ว่าเธอขายของเราอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มี ปุ้ยก็จะโดนเยอะเหมือนกัน เธอขายของเราอีกแล้ว ใช่ เราขายของเพราะว่าอะไร เพราะของที่เราเอาไปขายเธออะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้สต็อก100แล้ว ใช่ แล้วปุ้ยก็บอกใช่ เราเอาของไปขายเธอ เพราะของของเราอะ มันดี มันมีคน คือเรามีรีวิวอะ เรามีหลักฐานชัดเจนเลย แล้วก็ไม่ใช่หน้าม้านะคะ แล้วก็สิ่ง คือมันก็เกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นกับคนรอบข้างว่า สิ่งที่เรานำเสนอคือมันดีจริง มันปลอดภัย มันไม่มีผลต่อไต มันไม่อันตราย มันแบบ มันดีมากๆ อย่างลูกค้าปุ้ยยังก็ อุ๊ย เอวลดลงแล้วอะ ตัวเบาขึ้น เนี่ย ผิวลื่นแล้วอะ ผมไม่ร่วงแล้วอะ เนี่ยกระแสตอบรับดีมาก ทุกคนกระแสตอบรับดีมากๆ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดใจ เขาคิดว่าเราไปขายของเขา แล้วเขาก็จะไปหาสิ่งที่ มันมีสารพิษนะคะ เขาจะไปหาอย่างอื่นอะที่มันไม่ใช่ที่เราขายอะ คืออาจจะเป็นวิตามินซีตัวเดียวกัน เป็นคอลลาเจนตัวเดียวกัน แต่เขาก็ไป search หาไปสรรหาจากในเพิงในเพจจากไกลๆอะ ไกลนอกโลกนู่นน่ะ แล้วก็ไม่ที่อย่างนั้นไม่กลัวนะทำไมคุณไม่คิดว่าเขาจะส่งจริงไหมเขาของปลอมหรือเปล่าแต่ว่าตัวปุ้ยจะซื้อกับเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะเรามั่นใจว่าเพื่อนจะไม่เอาของปลอมมาขายเพื่อนจะไม่หลอกเราเพื่อนส่งจริง จริงๆปุ้ยคิดแบบนี้นะแต่ถ้าใครไม่คิดแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะคืออันนี้ความคิดใครความคิดมันอันนี้คือแค่จะบอกว่าความคิดปุ้ยเป็นแบบนี้ปุ้ยเชื่อใจเพื่อนปุ้ยไม่กลัวเพื่อนหลอกหรอกยังไงเพื่อนก็ส่งเพื่อนจะไม่มีวันหลอกขายเราอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยคิดแบบนี้นะทีนี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่องออนไลน์นะคะย้อนมาออนไลน์จริงๆแล้วทุกคนใครที่ขนาดเป็นอาจารย์หมอเนาะเป็นอาจารย์ที่สอนพยาบาลนะที่ บอสไอ้ท่านประธานวรรณศาสตร์ออกมาพูดอะก็ยังขายโบต้าพีเป็นทหารก็ออกมาขายโบต้าพีทุกคน เป็นอะไรนะนักบินด้วยใช่ไหมที่ตอนนั้นอะ เป็นนักบินก็ออกมาขายโบต้าพีซึ่งโอ้โหคุณหมอมากินโบต้าพีแต่คุณหมออ่ะเขาไม่ให้ออกไม่ให้เอ่ยชื่อเขาว่าเขาก็มากินโบต้าพีนะเพราะว่าเขากลัวเสียภาพพจน์นะคะคือคุณคำว่าหมอทุกคนก็จะบอกว่า ถ้าบางคนแอนตี้กับโบต้าพีอะไรเงี้ยเขาจะแบบมีเสียงในด้านลบนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเปิดใจกว้างๆนะคะเปิดใจกว้างๆ ขายได้แน่นอนรับประกันเพราะปุ้ยเป็นหนึ่งในคนที่พูดไม่เป็นไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองไม่กล้าไลฟ์สดโอ้โหขี้เกียจใส่ชุดออกกำลังกายขี้เกียจมาจัดชุดไอ้จัดมุมสวยๆแบบไลฟ์สดอันนี้ก็คือแบบว่าเนี่ยก็ยังพูดกับพี่ฝนว่าเฮ้ยเราจะหามุมนะแล้วเราจะหาแบบว่า สถานที่แบบว่า ของเราโดยส่วนตัวเลยจะมีโต๊ะเล็กๆน่ารักจะจัดเชิงจัดฉากอะไรให้มันแบบสมกับที่เราอะ ที่จะมาไลฟ์สดโดยเฉพาะอะไรเงี้ยคือจะต้องหามุมแล้วแหละเพราะว่าโอ้แม่ทีม train ดีมากแม่ทีมแบบว่า บอสทั้ง5นะมาบอกเทคนิคว่า เนี่ย อุ๊ย จะต้องทำฉากอย่างนี้นะจะต้องใช้อันนี้นะนู่นนะนี่นั้นนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้น พัฒนาตัวเองปุ้ยต้องพัฒนาตัวเองอย่างบอสดาเนาะบอสดาใช่ไหม เขาบอกว่าเขาได้กำไรเดือนละล้านเขายังไม่พอเลยเขาอยากได้เดือนละ5 ล้านอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ปุ้ยได้ มา เดือนที่แล้ว 40,000 เนาะพี่ฝนบอกว่าเดือนนี้ต้องเอา 60,000 โอเคค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะพอได้ 60,000 เนี่ยเราก็ต้องให้ได้มากกว่านั้นเพราะว่าเราเดือนนี้เราจะสู้ให้แบบว่า ฉันจะใช้หนี้ให้หมดเกือบแสนมีหนี้เกือบแสนนะทุกคน ไม่ใช่ขี้ๆนะเกือบแสนเนี่ยเคยคิดนะเฮ้ย ถ้าเราทำงานประจำอะเงินเดือนแค่ไม่กี่พันน่ะ ถามว่าเมื่อไหร่จะใช้หมด ใช่ไหมอยากใช้หนี้ให้หมดเร็วๆต้องทำยังไงต้องมีรายได้เสริมนะคะต้องหารายได้เสริมทุกวันนี้นะทุกวันนี้ไม่มีใครอยากออกไปตลาดไม่มีใครอยากแบบ คือเทรนกำลัง คือตอนนี้ทุกคนกำลังรักษาดูแลสุขภาพหนึ่งเลย ออกกำลังกาย ทานโปรตีน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเปล่านะคะทุกคน ไวรัสจะชอบของหวาน ถ้าเรา เอาของหวานไปไว้ในตัวเยอะๆ มันก็คือรังของไวรัสต่างๆ ไวรัสต่างๆ คืออะไร โรคนี่ไง โรคโควิดไง โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง นะคะ โรคภูมิแพ้ นะคะ แล้วก็โรคติ่งเนื้อที่มันออกมาตรงเนี้ย ไทรอยด์เป็นพิษอะไรเงี้ย โรคพุ่มพวง นะคะ อันนี้คือเชื้อ ที่นะคะ ก้อนซีสต์ ก้อนซีสต์นะคะ ทุกคนที่มันงอก จะงอกนอกมดลูก งอกในมดลูก อันนั้นเกิดมาจากความหวาน ไม่เกี่ยวกับโปรตีน แต่ถ้าพูดรวมกันโปรตีนคือทำให้เกิดก่อมะเร็ง อันนั้นคือโปรตีนที่ ปลาที่เราเรียกว่าเนื้อปลา ซึ่งปลาอะไร ปลาดุก ปลาช่อน ปลาแซลมอน มีไขมัน ซึ่งไขมันตัวนั้นถ้ากินสะสมไปมากๆ ก็จะทำให้เป็นก้อนซีสต์ได้ เป็นมะเร็งได้นะคะ แต่คนเราไม่ได้เข้าใจลึก เข้าใจแค่ว่าเป็นเนื้อปลา แล้วคำว่าโปรตีน พอทุกคนพูดความว่า พอหมอพูดว่าโปรตีนปุ๊บ มันก็จะเป็น แต่หมอไม่ได้แยกว่าคือโปรตีนถั่วเหลือง ทุกคนที่เป็นคนไข้ไม่ได้เจาะลึกเรื่องโปรตีน ก็จะมาเหมา เพราะว่าปุ้ยขายโปรตีนใช่ไหม ก็จะมาเหมาว่าเนี่ยแหละกินมากๆก็เป็นไต เป็น ไตพัง ไตไม่ดี ร่างกายขับสารพิษ มีพิษอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณยังไม่ศึกษาเลยคุณแอนตี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโปรตีนถั่วล้วนๆ 100% นะคะ สกัดตัวที่แพ้ถั่วไปแล้ว เป็นโรค เป็น G6PD ทานได้ นะคะ ไม่ต้องกังวล พูดถึงกาแฟนะคะ ลูกค้าถามว่า กินกาแฟ2ซองได้ไหมอะ แบบว่าไม่อยากกินหวานอะเราเอาตัวนี้แทนความหวานได้ไหมไม่อยากกินจุกกินจิกเป็นคนที่ชอบ ลูกค้าเป็นคนที่ชอบกินแบบว่าขนมจุกจิกชอบกินชานมไข่มุกปุ้ยบอกว่าได้เลยค่ะได้เลยค่ะกิน2ซอง3ซองกินไปเลยค่ะ เพราะว่าอะไรเขาจะเอาตัวนี้มาแทนความหวาน หุยถูกใจมากเป็นอะไรที่ถูกใจปุ้ยมากๆนะคะว่าลูกค้าน่ารักมาก นะคะทุกคนใครอยากมารวยด้วยกัน ปุ้ยไม่ต้องชวนใครก็ได้ปุ้ยรวยคนเดียวก็ได้5เดือนมีเงินแบบว่ามีเงินใช้หนี้เกือบแสนแล้วทุกคนอยู่กับแบรนด์โบต้าพีมามีแต่ชีวิตดีขึ้นนะคะมีชีวิตดีขึ้นจริงๆจริงๆนะปุ้ยไม่ได้โกหกนะคะโกหกแล้วไม่ได้ตังค์ไม่โกหกนะแต่ถ้าขายของได้ตังค์ปุ้ยขายของโกหกแล้วไม่ได้ตังค์บาปด้วย <laughs> จริงๆถ้าเราโกหกใครเราก็จะได้คำโกหกกลับมาเราไม่ได้โกหกนะ เราพูดจริงนะคะซึ่งใครอยากมีรายได้นะคะทักมาคุยกันได้นะทุกคน ขายไม่เป็นใช่ไหมปุ้ยเคยขายไม่เป็นมาก่อนปุ้ยยังทำได้เลยนะพูดไม่เก่งนะคะไม่เป็นไร พูดไม่เก่งไม่เป็นไร เดี๋ยวปุ้ยบอกให้นะคะ เพราะว่าเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ผ่านมาทุกจุดเลยทุกคน พูดไม่เก่ง อาย ไม่รู้จะโพสยังไง นึกหัวข้อไม่ออก ตัน วันนี้แบบโพสได้แบบไม่กี่คลิปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เหรอ 2 นาทีแบบว่า เอ้ย เหมือนจะลงแทบแบบทุกนาทีเลย นาทีละโพสละโพสอะไรอย่างเงี้ย มี 60 นาทีใช่ไหม 60 โพสอะไรอย่างงี้นะคะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไปรีดผ้าต่อนะ แวะมาก่อน แวะมาก่อน กลัวลืมนะคะ ซึ่ง อุ๊ย ประชุมแต่ 9 โมงเนอะ ตั้งแต่ 9 โมงเนอะ แต่ว่าตอนนั้นที่ดร.มานพมานะ แอบงีบไปหน่อยนึงนะคะ ก็ ท่านก็จะพูดถึงเรื่องของคอลลาเจนเอนไซม์เนาะ เอนไซม์ช่วยในเรื่องของอุ้ยนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นของระบบร่างกายดีมากๆ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟังแม่ฝน <laughs> เดี๋ยวพี่ฝนมาบอก เดี๋ยวก็ไปฟังแม่ฝนนะคะ ฟังเยอะๆ ฟังแม่ทีมเยอะๆนะคะ ฟัง เขาเรียกอะไรนะ ท่านประธาน มันยังไม่ชินปากเนอะ มันจะชอบติดแบบบอสปุ๋ยเนาะ บอสปุ๋ย บอสด้าอะไรเงี้ย ฟังท่านประธานเยอะๆนะคะ ฟังแม่ทีมเยอะๆ แล้วคุณจะเข้าใจ นะคะ ฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคเยอะๆ แล้วคุณจะเข้าใจ ว่าปัญหาของลูกค้าน่ะ ปัญหาของลูกค้ามีอย่างเดิม มีอย่างเดียว วนไปวนมา จริงๆ ไม่มีอย่างอื่นเลย กินแล้วทำไมตัวบวม กินแล้วทำไมน้ำหนักขึ้น กินแล้วทำไมผมร่วง กี่วันเห็นผล กิน 1 วันกินกี่แคปซูลดี มี กินอันนี้ได้ไหม กินตอนไหน กินแล้วนอนไม่หลับ กินแล้วดื่ม กินแล้วเวียนหัว เป็นเพราะอะไร เป็นโรคมะเร็งกินได้ไหม คือ สังเกตไหม ทุกอาทิตย์จะมีคำถามแค่นี้ วน ใช่ไหม เป็นโรคมะเร็งกินได้ไหม เป็นเบาหวานกินได้ไหม เป็นกระดูกทับเส้นกินได้ไหม เป็นโรค G6PD กินได้ไหม เป็นพาร์กินสันกินได้ไหม ปวดท้องเมนกินได้ไหม ใช่ไหม ทุกคน จริงเปล่า เป็นโรคบ้านหมุนกินได้ไหม เป็นโรคเกาต์ทานได้ไหม กินแล้วทำไมตัวบวมจังเลย ต้องกินวันละกี่แคปซูลคะ จริงไหม เขาจะวนอยู่อย่างนี้นะ แล้วถ้าคุณไปฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคเยอะๆ คุณจะเข้าใจว่า กินได้ไหม กินกี่แคปซูล น้ำหนักเท่านี้ กินเท่านี้ กินแล้วนอนไม่หลับ ต้องกินเวลาไหน เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกรดไหลย้อน เป็นริดสีดวงทวารหนัก กินได้ไหม มีวิธีกินยังไง ทำไมต้องดื่มน้ำตามเยอะๆ ทำไมร่างกายถึงต้องการโปรตีน ทำไมร่างกายต้องกินโปรตีน ทำไมต้องกินน้ำเยอะ ทำไมต้องงดหวาน เนี่ยนะคะ วนอยู่แค่นี้ จริงๆ แล้วคุณจะมีเรื่องไลฟ์ทุกวัน ง่ายมาก คุณไปเจอปัญหา อย่างวันนี้ปุ้ยเจอปัญหา ตามหา มีคนโพสต์ว่าตามหา ยาสระผม ไม่ให้ผมร่วง ไม่ให้ผมแตกปลาย เนี่ย เพราะว่าอะไร คนที่ผมร่วงผมแตกปลายเพราะว่าอะไร โปรตีนไม่ถึง โปรตีนไม่เพียงพอ ขาดสารอาหาร นะคะ ง่ายมากเนี่ยคุณก็มีหัวข้อไลฟ์แล้วทำไมถึงโปรตีนถึงต้องทำไมกินโปรตีนถึงผมไม่ร่วงเพราะว่าอะไรเขาไปช่วยในเรื่องของเนื้อเยื่อของผมเห็นไหมผมปุ้ยก็ขึ้นเห็นไหมเรื่องเนื้อเยื่อแข็งแรงขึ้นผมเก่าที่ร่วงที่ต้องร่วงทุกวันมันต้องมีอยู่แล้วผมที่ต้องร่วงทุกวันก็คือประมาณ30เส้นต่อวันอยู่แล้วแต่ทีนี้กินโปรตีนทำไมผมหนาขึ้นเพราะว่าอะไรรากผมแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะอยู่ลึกขึ้นซึ่งถ้าคนเราไม่มีโปรตีนเนี่ย รากผมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะแล้วมันก็จะหลุดร่วงง่ายแต่ถ้าคุณทานโปรตีนไปแล้วผมที่เกิดขึ้นใหม่ รากจะลึกขึ้นรากจะลึกขึ้นมันก็ทำให้หลุดยากใช่ไหมเพราะฉะนั้น ง่ายมากคุณแค่ศึกษาว่าโอ๊ยกรดอะมิโน18ชนิดมีอะไรในร่างกายนะเอนไซม์อ่ะเข้ามันต้องคือร่างกายมันต้องการกรดอะมิโน18ชนิด20ชนิดอะไรอยู่ในตัวแล้วในแต่ละวัน แต่ว่ากรดอะมิโน18ชนิดเนี่ยเราไม่สามารถหากินได้ให้ครบเพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวเสริมตัวช่วยนะคะง่ายมากนะคะไปแล้วไปแล้วไปรีดผ้าก่อน มาแวบนิดๆนะเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อใช้ไลฟ์เช้ากลางวันเย็นเลยเนาะอาจจะมีก่อนนอนด้วยก็ได้วันนี้ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย รีดผ้าต่อ